กูจะยุ่งกับกูเลยมึงวันแล้วจำกูไม่ได้อยู่กันมาตั้งเกือบ30 ปี
30 ปี ขาก็สั้นขยันเดินซะด้วย
สภาพมึงยังไม่ต้องงอไม่ต้องงอนแล้ว ฮะ
ทำไมกูก็งอนได้กูสวยเลือกได้อะ
โอ้โหสภาพไม่ต้องเลือกแล้ว
ไม่มึงยุ่งกับกู
งอหน่อยไม่ได้เหรอ
ไม่
ขอโทษแล้วไง
กูจะมาขอโทษ
ยังไม่หายโกรธเหรอ
อย่าหายโกรธ
music มาสิ music ไหม
หลังลงไปเมื่อกี้ด่ากูก็ตายเลยกูยังโกรธอยู่
ใช่ อุ้ยนี่เกี้ยวนพรัตน์เลยนะเนี่ย
รักนะน้องแมวคนดี อย่าหนีทิ้งพี่ไปไหน
อย่ามาพูดจากะลำมากล่อมกูเลยวาย
พี่ขอโทษ
มึงอยู่รู้ไหม
อย่างนั้นจะไม่ลีลอจะเอามีดเชือดคอ
ก็ช้างพ่อ
ตายใส่ห่า
เฮียตายซะไอ้สัตว์
พี่แค้นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
มัน
แค้นอะไรหรือเปล่า
อะไร
มึงอยากตายมึงตายไปเลยกูได้หาผัวใหม่
เออมึงหาได้ก็ดีดีใจด้วย
เอางงไปแล้ว
ขอบคุณจ้ะ
ดอกเอ้ยดอก